ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะคะนี่คืออะไรอ่ะ หุยมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่อ่ะ สมัครทีมเต้นคืออะไรวะ แล้วเขาเปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ จากอันตรงเนี้ย ก็ใหม่นี่นะแสดงว่าเพิ่มเข้ามาใหม่เหรอ เฮ้ยมันคืออะไรกันนะ มี quest ด้วยอ่ะ เป็นเราติดตามคืออะไรอ่ะ โอ้ โอเคเราค่อยมาดูรายละเอียดทีหลัง เราไปรับปิดปรับปรุงกันดีกว่านะคะ อุ๊ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ อยากจะบอกว่า เขาเอาสิ่งนี้กลับมาแล้วนะคะหายไปแล้วอ้าวเฮ้ย หาย เอาเลยทีเดียวเชียว ทำไมไม่มีอ่ะว้ายเซ็งจังเลย เอา แล้วเราก็นึกว่าเขาจะเอาเข้ามาสิ จบละ อุ๊ยปีกน้อยๆน่ารัก ตอนแรกนึกว่าเขาจะเอาไอ้กล่องไอ้ที่สุ่มเพชรอะเข้ามา ก็ปกติเขาเอาเข้ามา2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งอะอุ๊ยโนอดเลยอะเธอ อาทิตย์ที่แล้ว ยังได้อยู่นะไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วหรืออาทิตย์ก่อน แล้วเราก็ดีใจแบบอุ๊ยเขากลับมาแล้วเว้ยเฮ้ย ได้เวลาล่าเพชรเล่น ที่ไหนได้รอบนี้ไม่เอาเข้ามาหรอ แต่ไม่แน่หรอกเดี๋ยวเขาเอาเข้ามา เย็บผ้าจ้า ดูสิ อุ๊ยสวยเฮ้ยเย็บผ้าสวยมาก ดูดิเอฟเฟกต์อย่างสวยเลยอะจัด ต้องจัดนะคะไม่จัดไม่ได้ แต่เสียดายจำกัดการซื้ออะปกติมันต้องเป็น ซื้อเพชรอะที่แบบเป็นกล่องเพชรก่อนนะเนี้ย เติมรายวันนะครับ มันก็ต้องมีอย่างเดียวรอลุ้นว่าเขาจะเอาเข้ามาอีกหรือเปล่า อาทิตย์หน้า มาทำอันนี้ก่อนดีกว่า เกิดจ้า เยี่ยม เป็นพันแล้วยังไม่แตกเลย ไอ้พานะ เกินปุยมุ้ย แล้วก็ โอ้โห สวยเวอร์ รับปิดปรับปรุงก่อนดีกว่า ใส่โค้ดของวันนี้ น่าจะเป็น0เดือนนี้เดือนอะไรเดือน8ป่ะ8หรือ7วะ น่าจะ8แหละ 12ใช่ไหม เมื่อวาน ถูกต้องนะครับ กิจกรรมแรกก็น่าจะ อุ้ย <laughs> รอบนี้เป็นปกเว้ย หน้าตานี้ยังอยู่ ล็อกอินสะสม อุ้ย ล็อกอินสะสมได้พาหนะเธอ ห้ามพลาดนะจ๊ะ อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวง จัดไป เราจะไม่ลืม ย้ำเตือนตัวเองว่าเราจะไม่ลืมเข้ามาล็อกอินนะฮะ โอ้ ชุดนี้ก็สวย โอ้ย ดูขานั่นสิ โอ้ my god สุ่มฟรีไป ไอ้ยะ ไอ้ยะ มาได้เลย กลุ่มซื้อ เต็มแล้วมั้งเนี่ย ไวเวอร์ ขวานที่ฐาน น่าจะเซตเดิมนะ เฮ้ย เฮ้ย นั่น นั่น เฮ้ย ของใหม่ ของใหม่ เฮ้ย นั่น นั่นพูดใหม่ เนี่ย น้องพูดใหม่น่ารักว่ะ เฮ้ยน่ารัก เทศกาลดนตรี เออ ก็สวยนะคะ มีเอฟเฟกต์ด้วยเห็นไหม เมฆปุยปุยอ่ะ ทำที่ไรไม่เคยได้สักที เพราะเราลืมยังไงล่ะ อันนี้ดูไปแล้ว น่าจะดูหมดแล้วนะ ไปเปิดไข่ดีกว่า ร้านค้าก็มีของเข้ามาเยอะอยู่ใช่ปะ เสื้อผ้า ว่าน่าจะเยอะอยู่นะ เนี่ย แต่ส่วนมากใช้เพชรซื้ออะ มาได้เลยนะฮะ กระเป๋า เปิด เฮ้ จำนวนครั้ง บักวะนี่ บักแน่เลย เฮ้ย ได้อะไร ได้กองแก๊งแน่เลย อุ้ย7 วันนะเธอเอ้ย ไง ว้าย เกลือโถเอ้ย เฮ้ย ยังมีอีก แว้น ผู้ใดมาแว้นข้างบ้านข่อย มาได้เลยอ่ะเธอ ได้แค่เนี้ย มันไม่ได้ถาวรอ่ะ เฮ้ย นี่อะไร ชุดเหรอ เฮ้ย น่ารักจังเลย อันนี้คืออะไร เราได้ตั้งแต่รอบไหนนะเนี่ย จำไม่ได้เลย เอาชุดนี้ดีกว่า น่ารักกว่าเยอะ เออ น่ารัก ต่อไปก็ต้องไปฟาร์มสินะ เดี๋ยวไปอ่านนี่ดีกว่า คืออะไร สงครามทีมเต้นแบ่งออกเป็น4ช่วง ช่วงลงทะเบียนหัวหน้าทีมสามารถลงทะเบียนเข้าร่วม เล่นได้ ช่วงอุ่นเครื่องหลังจากสิ้นสุดการลงทะเบียนจะเข้าสู่ สมาชิกทีม ตืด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  อือฮะ ช่วงแข่งขัน อ๋อ อ๋อ กิจกรรมใหม่จ้า เคเลย โอเค อ๋อมีกิจกรรมแต่ด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ นี่ไงเขาทำกันอยู่เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราค่อยทำแล้วกันเนาะ ตามนี้นะทุกคน ก็มาส่องๆดูนะ เพราะว่าอาทิตย์ก่อนเราก็เข้ามาเปิดกล่อง เข้ามาเปิดกล่อง ไอ้จำกัดการซื้ออะ แล้วก็ ฝนตก <laughs> ก็เลยไม่ได้ลง <laughs> ชีวิตอะเนาะ ฝนตกแบบ มาแบบ บึ้มบั่มมากช่วงเมื่อกี้ โอเค ตามนี้ เราก็ไปฟาร์มกันดีกว่า ตามนี้นะทุกคนมาฟาร์มนะ สวยๆนะรอบเนี้ย สวยจัดเลย แล้วก็จะไปฟาร์มเช่นกัน สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ บุยบุย ขออนุญาตไปฟาร์มก่อนชุดสวยไม่ไหว